สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน
แต่สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ
สวนชวนให้ใจชื่นบาน
เวลาที่เราให้เธอทักกัน
เราสุขสำราญ
เธอก็ยังเป็นเด็ก
ชมสวนงาม
ซึ่งอันนี้เธอควรเก็บไว้นะ
พาเย็นใจ
ไอ้ดูท่าทางเต๊ะเต๊ะเก๊กเก๊กเป็นเด็กเตรียมอุดมเด็กเรียนเก่งอัจฉริยะทางวิทยาศาสตร์และต้องเป็นผู้คาดหวังว่าจะได้โอลิมปิก <sighs> ถอนหายใจเล่าออกไปมั่งก็ได้ จะเตรียมจะไม่เตรียมก็ไม่เห็นจะไปเลย ถูกไหม พอฉันบอกว่าเธอเตรียมพัดเหรอเธอก็รู้สึกว่าเตรียมพัดมันกระจอกกระเตรียมของเธอแล้วอย่างเงี้ย เธอก็จะเหนื่อยมากเลยนะ เธอจะเหนื่อยมากเลยนะถ้าเธอคิดว่าเธอเหนือคนอื่นเนี่ยจะบอกให้รู้ แล้วยิ่งเธอตัวเท่านี้เธอต้องเอาลงชื่อเสียงของโรงเรียนเธอมาค้ำหัวเธอไว้อีกเท่านี้ ตัวเท่านี้เท่าลูกหมาแบกอะไรไว้ก็ไม่รู้เต็มหัวใจ ไม่หนักบ้างหรือไง หน้าอย่างเงี้ยแทบจะยิ้มไม่ออกเลย เพราะอะไร เพราะมันหนักอึ้งและไร้แก่นสาร อ่ะจับมือกันอ่ะให้สนุกหน่อยก็ได้นวดตัวกันอีกทีอ่ะเข้ามาให้ใกล้กว่านี้ ให้สนุกหน่อยอ่ะ ไหวไหมอ่ะเข้ามาอยู่ในนี้ ในก้อนหินข้างล่างหันตามกันลูกอ่ะหันตามกันระวังมดอ่ะหันอย่างนี้ ลมหายใจเข้าของฉันคือความรักของต้นไม้สิ นักเรียนวิทยาศาสตร์อยู่ใต้ต้นโพเนี่ยเอามือจับกันข้างหน้า นวดก้าวเข้าไปข้างในอย่าก้าวตามกันก้าวเข้าลูกก้าวเข้า นักวิทยาศาสตร์อยู่ใต้ต้นโพ ลมหายใจของเธอเธอรู้ไหมออกซิเจนที่ใต้ต้นโพเนี่ยมันเป็นความรักของต้นโพโพธิที่อยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ในใจของเธออย่างอ่อนโยนไหม นวดคนข้างหน้าให้มีความสุขเลย ให้แม่ชีช่วยปล่อยเพลงนี้หน่อย คืนออกซิเจนออกมาให้ต้นโพด้วยนะ เอาความรักและความเมตตาของเธอให้กับต้นโพด้วย เราหวังว่าเด็กๆจะมีความสุข สุขที่ทำให้คนอื่นเป็นสุขนะลูก มีความสุข ที่ทำให้คนข้างหน้าเราเป็นสุข จะหายใจยังไงก็ช่างเถอะ จะหายใจยังไงก็ได้ แต่ขอให้เธอรู้ว่าลมหายใจแห่งความสุขได้ปรากฏขึ้นอยู่กับเธอ อย่าทำให้คนข้างหน้าเจ็บปวดเพราะเธอ เพราะความสุขทำให้เธอตระหนักรู้ที่จะมีปัญญาในการจัดการให้คนข้างหน้าเธอ ได้ระลึกถึงความสุขที่เธอส่งผ่านให้ แล้วความสุขนั้นก็ไหลมาอยู่ข้างหลังเธอ ผ่านคนแล้วคนเล่า ที่ได้ดูแลกันและกันอย่างดี จงหายใจเข้าออกอย่างอ่อนโยนและผ่อนคลาย ลมหายใจแห่งสติ ที่มีความตระหนักรู้อยู่ในหัวใจของเธอเนี่ยแหละ มันหล่อเลี้ยงโลกใบนี้นะ ไม่ใช่เป็นความเห็นแก่ตัวนะลูก
ฉัน กับต้นไม้ มีลมหายใจเดียวกัน
ลองหาวิธีการนวดให้เพื่อนเห็นความเป็นอัจฉริยะของเธอสิ
กับต้นไม้
อัจฉริยะของผู้ให้อะ
สิ่งเดียวกัน
ดูซิว่ามันมีวิธีการพิจารณาเทคนิคนะ เทคนิค
เพื่อนกัน มานาน
น่ารักมากเลยลูก เธอสวยงามมากเลย พนมมือขอบคุณกันนะ พนมมือขอบคุณกันหันหลังกลับ หันหลังกลับอีกทีคืนกำไรค่ะไม่ล้างแค้นนะเอาเลยค่ะบทเพลงเดิม บทเนี้ยนักวิทยาศาสตร์ต้องได้นะ ลมหายใจเข้าของฉันคือความรักของพี่ต้นไม้นะ จำต้นโพต้นนี้ไว้เป็นเพื่อนเธอหน่อย สุขทุกข์อะไรกลับมาที่ต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ที่ให้ลมหายใจแห่งความสุขกับเธอ
ลมหายใจเข้าของฉัน
ต้นไม้ที่ไม่เคยให้เธอด้วยขาดความรัก
คือความรักของต้นไม้ ลมหายใจของต้นไม้
ต้นไม้ที่มีความสุขที่ได้ให้เธอ
นั่นคือความรักของฉัน
ลองฝึกเป็นผู้ให้คนอย่างเต็มที่
ฉัน กับต้นไม้
ช่วยเขาอย่างเต็มที่
มีลมหายใจเดียวกัน
มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น
ต้นไม้
ความสุขจะหล่อเลี้ยงเธอ
เดียวกัน ฉัน กับต้นไม้ ผูกพัน เป็นเพื่อนกัน
มีความสุข ที่ทำให้คนอื่นเป็นสุข เราจะไม่เหงาเลย จงมีความสุข ที่ทำให้คนข้างหน้าเราเป็นสุขเธอ นั่นคือพัฒนาการภายในของเธอ กลับไปนวดคุณพ่อคุณแม่เธอนะ กลับไปทำให้คนที่รักเรารู้ว่าเราเป็นสุขนะลูก อย่าให้พ่อแม่เห็นแต่เวลาเราเป็นทุกข์นะเด็กๆ
ฉันกับต้นไม้ มีลมหายใจเดียวกัน ฉันกับต้นไม้ คือสิ่งเดียวกัน ฉันกับต้นไม้ ผูกพัน เป็นเพื่อนกัน มานาน
เธอจงหายใจอย่างอ่อนโยน มีความปรารถนา ที่จะดำรงชีวิตอยู่รวมกับผู้อื่น อย่างคนที่มีความสุขที่ทำให้เขาเป็นสุขได้บ้าง น่ารักมากเลยนะเด็กๆเธอไม่เป็นเด็กเครียดเลยนะเวลาที่เธอทำอะไรให้ใครเนี่ย ดีมากเลยลูก พนมมือขอบคุณคนทั้งหมดที่อยู่ในวงนี้เลย เห็นไหมเราอ่อนโยน น่ารักมากเลยเด็กๆเธอเนี่ยนะไม่ยิ้มตั้งแต่เช้านะบางคนนะยิ้มได้ตอนที่เธอทำให้คนอื่นเป็นสุขนะ หรือเป็นเพราะเธอได้รับความสุขจากคนอื่นคนที่อยู่ข้างหลังเธอเอาความสุขของคนจำนวนทั้งหมดที่เธอส่งให้คนข้างหน้าเธอมาไว้ข้างหลังเธอหรือเปล่าสังเกตไหม อ่ะจับมือกันไว้ ถอยหลังออกมานิดหนึ่งนิดเดียวลูกอ้าวละพอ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  มองหน้าเพื่อนข้างๆสิ เธอจะไปกับเขาด้วยกันด้วยดีอย่างมี ขอโทษนะไม่ใช่มีคู่แข่งขันนะจ๊ะ เนี่ยไม่มีคู่แข่งขันนะลูกมีแต่เพื่อนนะลูกมองก่อนไม่มีใครคือคู่แข่งขันของหนูนะ หนูต้องแข่งขันกับตัวเองและมีคนอื่นเป็นเพื่อนร่วมทาง บทอธิษฐานจิตวันนี้เอานะ ลองดู หลับตาลง การอธิษฐานจิต ก็คือการตั้งจิตมั่น การตั้งจิตมั่นที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สำเร็จ เมื่อหายใจเข้า เธอจงรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเธอกำลังหายใจเข้า ยืนอยู่ที่นี่ กายอยู่ที่นี่
เรา อธิษฐานเพื่อพัฒนา
ใจ ก็อยู่ที่นี่
สติปัญญาเพื่อ
กายกับใจเป็นหนึ่งเดียวกันที่นี่และเดี๋ยวนี้
ของเพื่อนมนุษย์สา เรา อธิษฐานเพื่อพัฒนา ความรักเพื่ออยู่อย่าง สันติ กับเพื่อนมนุษย์สา
หายใจเข้าอย่างอ่อนโยนและผ่อนคลาย
สรรพสัตว์ พืชและดิน สรรพสัตว์พืชและดิน
เราอธิษฐาน ที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพื่อปกป้องมวลมนุษยชาติ
เรา
สรรพสัตว์
อธิษฐานเพื่อพัฒนา
พืชและดิน
สติปัญญาเพื่อปกป้อง ชีวาของเพื่อนมนุษย์สา เรา อธิษฐานเพื่อพัฒนา ความรัก เพื่ออยู่อย่าง สันติ กับเพื่อนมนุษย์สา สรรพสัตว์ พืชและดิน สรรพสัตว์ พืชและดิน
การอธิษฐานจิตที่จะพัฒนาสติปัญญาของตัวเธอเอง เพื่อปกป้องเพื่อนมนุษย์สรรพสัตว์พืชและสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่ไม่สุรุ่ยสุร่าย เพราะมีสติปัญญาในการใช้ชีวิตให้เป็น การพัฒนาสติปัญญาที่มีผลออกมาเป็นความรักนี่แหละ ความรักจึงไม่ได้มาจากฟ้าและได้มาจากดิน ไม่ได้มากับบทเพลง แต่ความรักเป็นผลจากการปฏิบัติของเธอ ขอให้เธอตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ที่จะใช้ชีวิต เพื่อปกป้องเพื่อนมนุษย์ สรรพสัตว์พืชและสิ่งแวดล้อม ด้วยความรักที่เป็นผลแห่งการปฏิบัติของเธอ มือของเพื่อนที่จับกันเป็นวงกลมนี้ ไม่ควรจะแข่งขันกัน ไม่ควรทำร้ายกัน แม้แต่เราปรารถนาในพื้นที่ที่น้อยเพื่อเป็นที่หนึ่ง แต่เราก็คือเพื่อนกัน จงมีความสุข เพื่อนมีค่าเมื่อปัญหาเกิดนะ ค่อยๆลืมตาดูเพื่อนของเธอ เขาน่าเกลียดชังตรงไหน แค่เพียงเราต้องการเป็นที่หนึ่ง เราสามารถมองคนอื่นได้อย่างเกลียดชังอย่างนั้นหรือเด็กๆเห็นไหม เรามาปฏิบัติธรรมคราวนี้ถอดถอนความเกลียดชังในตัวเรานะลูก เราจบด้วยเพลงดังดอกไม้บานหน่อยดีไหม มันจะได้สดชื่นนะ เอานะถอยออกมาอีกหนึ่งก้าวสิลูกอีกหนึ่งก้าวเอาค่ะ ดีมากเลยค่ะ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บานนะเด็กๆพอเป็นอิสระจาก กิเลสได้แล้วนะ กระตุกโบหัวคิ้วออกยิ้มไปให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าเรา เพื่อนที่เคยแบบ หมั่นไส้มานานแล้ว เก่งเกินไป ไม่เคยชนะเธอเลย นะมองกันใหม่ คราวนี้ดังดอกไม้บาทบนเวทีของเรานะคะเด็กๆ เอามือมากอดตัวเองอย่างเดิมเลยลูก จดจ่อเป็นภาวนานะ
หายใจเข้า ลมหายใจออก
ขอให้เธอรู้ตื่นและเบิกบาน ยกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะต้องดึงกระดูกสันหลังนะคะเพลงนี้ หนักแน่นเหมือนภูผาใหญ่ อารมณ์ใดมากระทบหนูไม่หวั่นไหวนะ รอยยิ้มของเธอทำให้โลกนี้มันงดงาม จดจ่อจิตโอบกอดตัวเองไว้อย่างอ่อนโยนลูกถนอมรักไว้ในตัวเราค่ะ มีรอยยิ้มอยู่ในขณะที่เรารักตัวเอง และส่งความรักไปที่คนข้างหน้าเรา ขอให้เธอรู้ตื่นและเบิกบาน เราจะเป็นคนที่ไม่หลงอารมณ์ และเยือกเย็นดังสายน้ำ และคืนลมหายใจออก แม่สังเกตผู้ชายไม่ค่อยดึงกระดูกสันหลังแม่เลยเตือน เด็กๆรู้ไว้นะ การที่เธอมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ แล้วมีสังคมเล็กๆของเธอเนี่ยนะ เธอต้องรู้จักรู้ว่าเพื่อนมีค่าเมื่อปัญหาเกิดนะลูก เราจะรู้สึกได้ถึงความเบิกบานในชีวิตของเราเมื่อเรามีเพื่อนนะคะ แต่เธอจะรู้สึกอึดอัดทันทีถ้าเธอรู้สึกขัดแย้งและไม่มีเพื่อนสังเกตหรือเปล่า อ่ะลองร้องเพลงพร้อมกันสิ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง
ให้เธอเยือกเย็นได้ดัง
สายน้ำช่ำเย็น ดังนภา
โอบกอดเพื่อนทุกคนไว้ในมือของเราเลย เอาความรักของเพื่อนไว้ในตัวเราค่ะอย่างอ่อนโยน และแบ่งปันความรักและความเมตตากับคนที่เรา เห็นเขาอยู่ข้างหน้าเรา ขอให้เธอรู้ตื่นและเบิก เยือกเย็นดังสายน้ำ กอดทุกคนไว้ในหัวใจของเรา น่ารักจ ริง ยกมือเชียร์ตัวเองหน่อยสิ สองมือเขย่าตัวเองหน่อยสิลูกเราต้องตื่นสองมือเลยค่ะ ล่ะ น่ารักมากเลยนะวันนี้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นไหมลูก ไหนมองหน้าสิ รู้สึกดีขึ้นไหมคะ ลีลาความโกรธเข้ามาได้มากไหม ไม่เห็นไหมคะนาลา ดีขึ้นไหมคะ ชื่ออะไรลูกลายน้ำโอเคไหมเห็นนั่งเหมือนจะผู้บรรลุอ่ะเช้านวลพาน โอเค นัชชาดีขึ้นไหมลูก พอภาวันต้องยิ้มมากๆนะหนูเป็นคนสวยนะคะแต่หนูไม่ค่อยยิ้มเลยประภัสสร อ้าวช่วยกันหน่อยเธอยิ้มไม่ใช่เหรอ อ้าวนวลพานดีขึ้นไหมลูก ขอบตาไม่แดงแล้วนะ ณัฐวานดีขึ้นนะคะ กิ่งแก้ว สู้ไหมลูกสู้กับกิเลสนะไม่ได้สู้กับคนอื่นคนนี้วนิฐา แจ่มใสไหมคะ เบิกบาน ใครคะปนัสนาน อุบลวัน อุบลวัน เหมือนดอกบัวใช่ไหม น่ะหนูดูดอกบัวหนูฝึกดูหน่อยว่าธรรมชาติมันสวย ด้วยใจที่ไม่ขุ่นมัวนะปัดธรรมนุษย์ปัดธรรมนุษย์ ดีขึ้นดีมาก ปัญญาไม่ลุกลนนะ แจ่มใส กมลา กมลาศกมลาศเข้มแข็งนะลูก ธนภพ เป็นไงคะ ยิ้มได้แปลว่าสุขหรือทุกข์ สุขค่ะธนัท ดีขึ้นลูก จ้าดีมากเลยดีมากเลยลูกรณชัย อย่ามีน้ำย่นที่ตรงนี้มากนะเนี่ยเวลายิ้มก็ไม่ต้องย่นลูกแล้วมันจ้ะ ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ยังเอาออกได้ยังไม่มีริ้วรอยย่องยศ น้ำหนักต้องลดหน่อยนะลูก วรายุ ดูท่าทางคงแกเรียนอยู่นะ ประกรณ์ ดีนะจ๊ะ ดีไหมดีครับ แกล้งหัวเราะให้คนอื่นเห็นว่าเราดีหรือเปล่าไม่นะกันตพงศ์ เกไหมเราอะนอนเส้นเลือดขึ้น3เส้นนะระวังนะต้องทำให้ลดได้ ภูมิพจน์ ภูมิ <laughs> พจน์ว่าไง สบายสบายโอเค ดีละ ทั้งหมดเนี่ยแม่จะพยายามจำชื่อแต่ขอสารภาพว่าเป็นคนที่มีข้อด้อยมากในการจำชื่อเด็กๆเพราะฉะนั้นถ้าเจอกันที่ไหนทักกันถ้าไม่เรียกชื่อก็ต้องรู้ว่าจำได้นะ ต้องเห็นว่าถ้าเห็นต้องเข้ามาทักกันและต้องรู้ว่าที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของเธอ สุขทุกข์เธอกลับมาที่นี่อย่าไปทำร้ายตัวเอง เธอมาเดินอยู่ที่ตรงไหนก็ได้ เธอมายืนอยู่ที่ตรงไหนก็ได้เธอจะมาช่วยเราเก็บใบไม้ก็ได้แต่ขอให้เธอรู้ว่าเธอมีบ้านปลอดภัยที่จะไม่รังแกเธอ โดยเฉพาะเวลาเธอทุกข์ เธอต้องมีเพื่อน แก่ๆอย่างคุณยายนะ ที่จะไม่ซ้ำเติมเธอเวลาที่เธอทุกข์เวลาที่เธอสุขเธอไปไหนก็ได้ไม่เป็นไรแต่เวลาที่เธอทุกข์ เธออย่าไปหาคนที่ มันเป็นภาวะที่จะดึงเธอไหลไปสู่ความต่ำนะลูกอันตรายเข้าใจไหม ถ้าเธอมาที่นี่ เธออาจจะใช้มันเป็นไปเพื่อที่จะเรียนรู้และแกะความทุกข์นั้นได้ ขอบใจที่เด็กๆมาทำให้พวกเรารู้สึกได้ว่าเราได้เป็นประโยชน์วันนี้จะมีผู้สูงอายุเข้ามา ตอนสุดท้ายพวกเราจะได้ทำความดีกับผู้สูงอายุ40คนนี้ก่อนที่จะกลับ อาบน้ำอาบท่าเนื้อตัวหอมหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนแก่จะ ถามว่าอยู่3 วันทำไมตัวเหม็นอย่างนี้นะ เราก็จะต้องไปทำอะไรกับคนแก่ที่จะเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ช่วยแม่ก่อน เก็บใบไม้ที่อยู่ข้างหน้าเรา เก็บเข้าไปหาต้นโพเก็บเลยลูกแล้วเก็บออกไปกระจายเลยค่ะหนึ่งลมหายใจเก็บให้ได้เร็วที่สุด ดีมากค่ะหนึ่งคนต้องไปขอผ้าพลาสติกมาถึงผืนหยิบผ้าพลาสติกมาเก็บรองใบไม้ที่เพื่อนทำงานเป็นกลุ่มเลยลูก ดีค่ะ ใครสักคนหนึ่งไปหยิบผ้าพลาสติกมากางไว้ เก็บเร็วๆหนึ่งลมหายใจ ที่เรากำลังจดจ่อ ได้หลายใบเลยลูก หนึ่งลมหายใจไปสัก คราวนี้ต้องฝึกปฏิบัติอย่างเร็วแล้วเพราะเป็นวัยรุ่นใช่ไหมหนึ่งลมหายใจหลายใบแต่ว่าใจตั้งมั่นนะลูก ฝึกมาเยอะแล้ว ใจตั้งมั่น ในขณะที่เราเก็บได้หลายใบ กายเคลื่อนไหวเร็วแต่ใจตั้งมั่น เป็นหลักการว่ากายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่น งานที่เห็นเยอะเนี่ยถ้าทุกคนช่วยกันและทุกคนอยู่กับปัจเจกคืออยู่กับลมหายใจของตัวเอง แป๊บเดียวเอง ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยจะแป๊บเดียวเองลูก อย่าลืมรอยยิ้มของเธอในงานด้วยนะ รอยยิ้ม ที่อยู่ใน งานของเธอมันจะทำให้เธอรู้ว่าเธอสุขหรือเธอทุกข์กับสิ่งที่เธอทำนะ ถ้าเธอหน้านิ่วคิ้วขมวดมันก็ยากเหลือเกินที่จะบอกว่าเธอสุขนะลูก กระจายออกไป ด้วยความตั้งใจ ในงานอย่างเป็นสุข ไม่ทำงานไปตกนรกไปใช่ไหม ไม่ทำงานไป เกลี้ยกล่อมไปใช่ไหม ไม่ทำงานไป ขัดแย้งทะเลาะไปใช่ไหม ต้องมีคนสักคนหนึ่งเก็บตรวจงานนะลูกถ้าเหลืออยู่ข้างในต้องมีคนเสียสละ QC งานหน่อยสิเอากริดไปอุกฤษไปดูตั้งแต่รอบต้นโพมันเหลือตรงไหนตามเก็บลูก ค่ะ เราใช้วิธีการคนหนึ่งตรวจงานสุดท้ายจ้ะ แล้วออกไปข้างนอก ให้เรารู้สึกได้นะคะว่าเราไม่ผ่านสิ่งไหนไปเลยเรา QC งานของเรานะลูก
ขอมอบความ ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ